ตัดหญ้าตัดหญ้า <laughs> อาร์มี่ไทยแลนด์ งานหลักงานหลัก <laughs> งานหลักของทหารไทย น้ำมันเมิดน้ำมันเมิด มีไหมทหารไทย ทหารมันก็มีหลายเหล่าหลายหน้าที่นะครับ แต่ละคนก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ ประเทศไหนก็เหมือนกันนะครับทหาร ไม่ใช่เห็นเขาตัดหญ้า อย่างเดียวนะครับ บาง คนบางเหล่าเขาก็มีหน้าที่ ที่ต้องไปทำการรบเอ่ยทำกับข้าวเอ่ยทำอะไรเอ่ย น้ำมันมันเมิด
น้ำมันเบิดครับ
เออ ไทยแลนด์
<laughs> เอ้า <laughs> ในสุดบ่นะครับ
เมน
<laughs>
YouTube YouTube
มีผู้มาเบิ่งบ่นะครับ
สามสิบสอง
<laughs>
เอามาเติมเร็ว
มีมีมีผู้เปลี่ยนบ่ครับ
หนีก็เอินมาเปลี่ยนแล้วเนาะ
เปลี่ยนบ่นี่ผู้ใดสิเปลี่ยน เปลี่ยนไหม ใครจะเปลี่ยนผม
เอ๋อมันก็ขึ้นไปเร็วได้ห้าสิบแล้ว
<laughs> ย้อนผมยางไปส่องกล้องเมื่อกี้หั่นนะครับ
บ่ มาส่องไม่กันหน่อย เอาลงมาแล้วแป๊บเดียวนึง มาตัดหญ้าช่วยกันด้วยครับใครอยู่ใกล้ น้ำมันหมด เติมน้ำมันก่อน น้ำมันหมด ยังไงให้รูปลงสตอรี่ไอจี โอ้ย เดี๋ยวพาไปดูทหารมันถ่ายรูปลงสตอรี่ไอจี แต่ละวันของมันทำอะไรบ้างดู ดู ถ่ายรูปลงสตอรี่ไอจี
โอ้ยเอาใครมาเรียกจ้า
ก็เรามาไลฟ์สดอยู่นี่แหละ ผู้หนึ่งฝ่ายเนาะ ผู้หนึ่งถ่ายรูปอยู่ผู้หนึ่งมาไลฟ์สดอันนั้นสดถ่ายรูปเนาะ
ว่าอยู่ไส
ไกลยักอายแล้วสิ
ไป
จัด
โอ้ย
บอกว่า
จัดจนจัดจน
ยกไปหาอาจารย์จวนเลยครับ
เนี่ย
หาอาจารย์จวนแล้ว
ซื้อเลขอยู่ครับ
เรียกยังได้เรียกยัง
เลื่อนนี่ละเลื่อนลงเอาเลื่อนลงล่างอีก
เรียนการพนันออนไลน์เหรอ
เลื่อนลงเลื่อนลง ซื้อเลขครับ
ฮะ
จริงมันเปลี่ยน
การพนันไง
ซื้อเลขครับ
มันเปลี่ยนวะ มันเปลี่ยน
เออจริงมันเปลี่ยนคน
เออนี่ละหาเรื่อง
เอาแบบนี้เขาเลยไปตัดนะ
นี่กับคนอีตัด
เออแค่นี้ละเดี๋ยว
ลงไปไป จอดสตอรี่
โอ้เลยบ่ได้ทายสักทีเลย
นี่ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนยาก่อนเลยทำไมคอยมาอีก
พวก
อืม
พวกเขาเรียกว่าอะไรนะล้อที่เด็กน้อยครับทั้งหลาย
พี่หมูไปพี่หมูไป
มันไม่ได้ปิดพัดลม
แม่นครับ
มันไม่มีพัดลมนะ
เราบอกคงอยู่กับมือ อื่นละที่มา
ผมก็ซีเลย
อะไรวะ
คือบอลที่มา
สนุกเลยสนุกเลย
เบิดแล้วครับ
เดี๋ยวผมตัวอย่าสู้ให้ครับ
โอ้
โอเค
สวัสดีครับ
ว่าไปครับ
เอาปิดแม่พัดลมนะ เปลี่ยนคนแล้วเปลี่ยนคนใหม่แล้ว
ต้องมีกระบะครับ แกหายครับ แกเนี่ยก็เพิ่ม บอกครับต้องอันแกงให้มันกลมๆไว้
แต่ละมื้อแต่ละดีโอ้ย
ให้เรางอมซะนี่แหละ
เอองอนซะนี่แล้วเพื่อทามันดีขึ้น
ฮะ นี่อะไรก็
เกิดหามันดีขึ้นครับเกิด
เอาอันนี้บอก ไปใส่เดี๋ยวนะ เอา โอ้มันก็หัวแล้ว เออ
เอา
โอ้โหแจ้งว่าเดี๋ยวรถมองแล้ว
ร่องดิ
โมเมนต์แตกเลยสิ
เนาะ
สอดขึ้นมา
แต่ บสด นี่ ให้จุดนะ นี่ ให้จุดนะ บ่อ่านแล้วตัดให้น้อยมามันหกจังเท่านั้นนะ อือ